สวัสดีครับ จาก Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือจันทบุรีนะครับ ในคลิปวิดีโอเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่น i สิบสาม Pro Max นะครับ ลำโพงเสีย ลำโพงด้านล่างสำหรับเปิด YouTube เปิดเพลงฟังนะครับ iPhone รุ่นใหม่ๆจะมีลำโพงอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือลำโพงด้านบนกับลำโพงด้านล่าง ลำโพงด้านบนเนี่ยจะใช้สำหรับเวลาที่เราโทรคุยนะครับ โทรคุยโทรศัพท์นี่มันอยู่ด้านบนนะครับ โทรคุยโทรศัพท์ โทรเฟซโทรไลน์พวกนี้นะครับ ส่วนลำโพงด้านล่างเนี่ย ตรงนี้นะครับ จะใช้เวลาที่เราเปิดเพลงฟัง หรือว่าเปิดลำโพงตอนโทรเฟซโทรไลน์โทรปกตินะครับ เครื่องนี้เนี่ยลำโพงด้านล่างเสียนะครับ เวลาที่โทรธรรมดาโทรเฟซโทรไลน์เนี่ยข้างบนมันก็ยังได้ยินอยู่นะครับลำโพงด้านบนได้ยินนะ แต่พอลำโพงข้างล่างปุ๊บเปิด YouTube นี่ไม่มีเสียงเลยนะครับ เปิด Facebook เปิดคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ ไม่มีเสียงเลย ตัวนี้คือตัวที่เสียนะครับลำโพงด้านล่าง เราก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนอันนี้เป็นลำโพงตัวเก่าเอาออกมา แล้วก็ใส่ลำโพงตัวใหม่เข้าไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยเสียงมันก็จะออกทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ลองเปิดมาสักคลิปหนึ่งอันนี้เห็นไหมครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน พบกันเช่นเคย ที่สวนทุเรียน ทุ่งเศรษฐี
อ่าตอนนี้ลำโพงก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ใครที่ลำโพงมีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำโพงบนหรือลำโพงล่างนะครับ เวลาโทรธรรมดา โทรเฟซ โทรไลน์ หรือเวลาเปิด YouTube คลิปวิดีโอต่างๆ แล้วมันไม่มีเสียงติดต่อมาที่ช่างธันวาซ่อมมือถือได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ